ปรับสมดุลชีวิตใหม่เมื่อต้องเผชิญกับโควิด ทั้งการที่ต้องดูแลตัวเองมากขึ้น หรือเปลี่ยนมาทำงานแบบ work from home แล้วเราควรจะใช้ชีวิตแบบ New Normal นี้อย่างไร ให้ดีกับตัวเราและโลกใบนี้อีกด้วย กินให้ดี ลองทำอาหารกินเอง หรือจะสั่ง Delivery ลดหวาน ลดมัน ลดเค็ม ได้ครบสูตร กินผัก สี่ร้อย กรัมต่อวัน หรือ สอง กำมือ ให้ได้ตามสัดส่วน เพราะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ถ้าจะให้ดีกินผักผลไม้อินทรีย์ และผักผลไม้ตามฤดูกาล เพราะดีกับเราและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อย่าลืมออกกำลังกาย ถึงจะไม่ได้ไปยิมก็ออกกำลังกายที่บ้านได้ จะแกว่งแขน หรือใช้เก้าอี้ก็ยังได้ ลดปัญหาขยะด้วย สาม อาร์ Reduce ลดขยะที่ไม่จำเป็น สั่งอาหารก็ไม่รับช้อนส้อมพลาสติก Reuse หรือซ่อมของใช้ในบ้าน Recycle แยกขยะสี่ถัง ลดปริมาณขยะ แล้วยังจัดการต่อง่าย ส่วนขยะติดเชื้อ ใส่ถุงแยกไว้ มัดให้สนิทก่อนทิ้ง ถึงโลกจะเปลี่ยนไป แต่วิถีชีวิตใหม่ต้องทั้งดีกับเรา และดีกับโลกของเราด้วย ดูสาระกินดีกรีนดีเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กรีนเนอรี่ ดอท โอ อาร์ จี